นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวเมียคือกันตัวนี้ครับ คางดำ สมกับนายพรานเพิ่นว่ามีอยู่ครับ แต่มีอยู่ แต่คืออยู่ครับ แนวเครื่องอัด ใส่ไปอ้อมเครื่องเลยครับ มาหาหลัง ได้ตัวหนึ่ง นกคุ่มเมีย ตัวหนึ่ง
ครับ ตัวเถิกฮ้องอยู่ คันเขา
ครับ เสียงตัวเถิกฮ้องครับ เฮ็ดไงแล้วครับ บาดนี้
เดี๋ยวกูทิ้ง
บ่ เสียงตัวเถิกฮ้องเสียงเต็มเนาะ มายามก่อนซื่อครับ มันยังละเข้ามาซื่อครับ
โอ้ คำ
ครับ มันค่ำ ฟ้าวครับ ตัวหนึ่ง ตัวเถิกฮ้องอยู่ครับ เมื่อกี้เข้ามาก่อนซื่อ ครับ ฝีมือของไอ้แอบครับ นายพรานแอบ โอ้ ฟ้าวออกไปก่อนครับ ยุงหลาย ถึงค่ำพร้อมแล้วครับ ครับ ได้ตัวหนึ่ง ใส่ในป่าอ้อยครับ ไม้ป่าอ้อย โอ้ เสียงฮ้องอยู่ครับ มันเป็นคูนครับ ตัวเถิกยังเข้ามาซื่อครับ โอ้ เสียดายอยู่ครับ เข้ามายามก่อนซื่อครับ ค่ำพร้อม เดี๋ยวจะมาแก้บ่อนนี้ใหม่ก็ได้ครับ มันบ่หนีไปไสดอก เดี๋ยวจึงเจอกันใหม่ครับ นี่ลองมาใส่ในป่าอ้อยลองเบิ่งครับ ตอนนี้ โอ้ มีเป็นคู่อยู่ครับ มายามก่อนซื่อ จีบยังฮ้อง นี่ก่อนมาบ่ทันกันครับ เจอกันใหม่